บอนสียอดฮิตในช่วงนี้ก็ไม่เกิน เจ้าหงสุวรรณนี่ค่ะ เป็นบอนสียอดฮิต เขาจะใบเขียว มีกระดูกสีอ่อนๆ กระดูกใบก้านใบนะคะ มีจุดสีแดงปะปลาย ตามใบ ขอบของเขาสีเขียว เข้ม ตัดริมสวยงามค่ะ ใบใหญ่วันนี้ อันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะคะ หงสุวรรณไซส์ใหญ่ อันนี้ ก้านใบเขาก็ สีออก ชมพูนิดๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ แดงสดนะคะ แต่เม็ดสีกระจายกระจายในใบของเขาเนี่ย เป็นสีแดงแน่นอนค่ะ ดูนะคะว่าเขามีความแดง แดงมากๆค่ะ ก้านใบมีความกระจาย หงสุวรรณ ตอนนี้ก็เป็นบอนที่กำลังตามหากัน ต้นนี้ไซส์ใหญ่ค่ะ มีความใหญ่มาก เลี้ยงธรรมชาติ แดดร้อย ดินร้อยเลยค่ะ คือดินนี่ แน่นๆ เลี้ยงแบบชาวบ้านค่ะ ดินแข็งๆอันนี้ ดูก้านใบเขานะคะ แข็งแรง ไม่ได้อยู่ในตู้อบนะคะ อยู่ในเออ เราเลี้ยงแดด แรงๆเลย กลางแจ้ง ใบไหนที่โดนแดดเขาก็จะออกสีขาวๆใช่ไหมคะ อันนี้ยังไม่กัดสี จะเป็นสีเขียว แต่เขาก็ยังมีจุดเด่นของเขาคือ ก็ยังมีจุดแดงอยู่ดี ถึงเขาจะใบเขียว ก้านใบแข็งแรงค่ะ หงสุวรรณ ถ้าเขากัดสีมากๆ เขาก็จะเป็นสีขาวเลยนะคะ จะเป็นบอนที่สีขาวสด ขาวมากๆ อันนี้เขายังไม่ได้กัดสีเต็มที่ เขาก็ยังเป็นสีเขียว มากกว่า เป็นบอนกอค่ะ กอใหญ่แตกกอง่ายมาก แตกกอง่ายมากเลยนะคะ ใบใหญ่เลี้ยงง่าย ชอบดินร่วน ชอบแดด แล้วก็ เวลาเลี้ยงก็แช่น้ำนะคะ เอาน้ำแช่สักนี่ค่ะ ไม่ต้องมาก ก้นๆกระถาง แช่ในน้ำแล้วก็ตากแดดได้เลยค่ะ เขาชอบแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คงจะหัวใหญ่น่าดูละค่ะ ดูความฟอร์มกอของเขานะคะเนี่ย ในหนึ่งกอ มีหลายต้นเลยค่ะ ดินมีหน่อขึ้นมาใหม่อีกแล้ว หงสุวรรณ คนเลี้ยงก็เอาไปให้เขากัดสีอีกหน่อยเนาะเขาจะขาว หงสุวรรณต้นนี้ ยังกัดสีไม่เต็มที่นะคะ แต่ถ้าเป็นต้นนี้ เขาจะเริ่มกัดสีมากแล้วเขาจะขาวเขาจะมีความขาวนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะสวยอีกแบบหนึ่ง อันนี้เขากัดสีมากความบางของใบก็จะมากขึ้นแต่ความแดงของ จุดก็ยังไม่เปลี่ยนนะคะ จุดเขาก็ยังแดงอยู่แต่เมื่อกัดสีแล้วความบางของเขามันจะเยอะขึ้น นะคะอันนี้มีหลอดขึ้นมาอีก มีลูกๆเยอะเลย สองกระถางนี้มีคนจองแล้วค่ะ มีคนรับไปแล้วรับอุปการะไปแล้วนะคะ หงสุวรรณ ชอบดินร่วนชอบแดดนะคะอย่าคิดว่าเขาเป็นสีขาวแล้วจะไม่สู้แดดสู้มากเลยค่ะชอบแดดมากถ้ายิ่งอยู่กลางแดดเขาก็จะขาว ความขาวก็จะมีอีก บอนนะเขาไม่กลัวการ ตากแดดหรอกนะคะเขากลัวไม่มีน้ำต่างหากล่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีน้ำให้เขานะคะ ดูรูปทรงใบของหงสุวรรณ นะคะจุดแดงของเขาแบบนี้ กระจายอยู่ทั่วเหมือนเม็ดทับทิม ใครจะปลูกเขาก็ใช้ดินร่วนนะคะ ดินก้ามปูเสร็จแล้วก็ เอ่อ ปลูกเขา เอาเขาแช่น้ำ ไว้นะคะแล้วก็ตากแดดได้เลย เขาไม่ได้กลัวอะไรไม่ได้กลัวแสงแดดนะคะ บ้านป้าสุก็แช่น้ำไว้เลยค่ะอย่างเงี้ยค่ะ ต้องแช่น้ำเขานะคะ ส่วนต้นนี้ยังไม่กัดสี ใบใหญ่ก็จริงโตก็จริงแต่เขายังไม่กัดสีค่ะ ลักษณะใบของเขา สวยมากเขามีความ สง่างามนะคะ เขาถึงได้ชื่อหงสุวรรณนะคะ เขามีความสง่างามมากๆใบของเขาหน้าเกมขามเลยค่ะเนี่ยอันนี้หลอดใหม่นะคะ หลอดใหม่ ลองหามาปลูกหามาเลี้ยงนะคะไม่ได้เลี้ยงยาก เลี้ยงง่ายๆค่ะบอนสี คนที่เลี้ยงไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าจะเลี้ยงไม่เลี้ยงยากมาถึงก็ หลักปัจจัยสำคัญคือ เมื่อเราปลูกแล้วแช่น้ำค่ะบางทีดินยังไม่สำคัญเท่าไหร่เลย ดินแน่นๆยังไม่เท่าไหร่แต่ว่าน้ำเนี่ยค่ะต้องได้ อย่าให้เขาขาดน้ำก็แค่แช่น้ำไว้ ถ้าคนโบราณเขาก็จะบอกว่าอุ้ยแช่น้ำขนาดนี้เดี๋ยวก็ตายหรอกเดี๋ยวก็เน่าหรอกมันไม่ใช่นะคะบอน เป็นพืชที่ต้องการน้ำเพราะเขาเกิดในน้ำ อยู่กับน้ำอยู่กับความชื้นเนี่ยเขาอยู่ได้ แต่ถ้าเราไม่ได้แช่ทุกวันได้ไหมก็ได้นะคะถ้าเขายังมีความชื้นอยู่แต่เขาจะทิ้งใบทิ้ง เหลือแต่หัวเมื่อเราเขาขาดน้ำ เขาก็จะเหลือหัวไว้ แล้ว เขาจะทิ้งใบ เมื่อถึงฤดูแล้งอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอเขาทิ้งใบปุ๊บพอฤดูฝนมาเขาก็จะแตกหัวใหม่การแตกครั้งของเขาครั้งใหม่เนี่ย เขาก็จะแตกกิ่งก้านสาขาเยอะเพราะว่าในหัวของเขาเนี่ย มันจะมีตาเยอะ แล้วก็เวลาที่แตกใหม่ก็ตาทุกตาก็จะรวมใจกันแตกเป็นหน่อ ก็เลยจะกลายเป็นบอนพุ่มนะคะ จะเป็นพุ่ม เป็นกอเป็นพุ่มค่ะจะแตกต้นได้ง่ายมาก อย่างต้นเนี้ยนะคะ ดูสิคะลูกเขาเนี่ยแตกกันเยอะมากเลยที่โคนต้นเนี่ย ได้ลูกเยอะแยะเลย ในลูกหงสุวรรณนะคะ ใบ สวยงามนะคะเนี่ย เหมือนปีกหงเลยล่ะค่ะ หามาสะสมไว้นะคะตอนนี้เป็นบอนสีที่มาแรง ที่ทุกคนก็ จะหากันหามาเก็บกันทั้งนั้นเลย หงสุวรรณเนี่ยนะคะ ราคาก็ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะถ้าต้นเล็กๆหามาไว้เชยชมนะคะ แต่ต้นนี้ยังไม่ได้ผ่าหัวไม่ได้ทำอะไรนะคะเนี่ยรากยังตึมไปหมด ต้นนี้ เดี๋ยวจะต้องแพ็คส่งเขาละค่ะ นี่ใบเขียวๆอย่างนี้ยังไม่กัดสีนะคะถ้ากัดสีเมื่อไหร่ก็จะงามมากเลยค่ะ วันนี้ป้าสุจะนำเสนอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขกับการรับชมบอนสี ของป้าสุนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าสุด้วยนะคะ กดที่ตรง มุมขวาล่างสุด จะเป็นรูปป้าสุนะคะกดเข้าไปแล้วก็ก็จะมีคำว่าติดตามอยู่ก็ช่วยกดติดตามตรงนั้น จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆเพราะว่าบางครั้งป้าสุมีต้นไม้สวยๆต้นไม้ดีๆก็จะได้เอามาขายกันเอามาให้ดูกันเนาะ ป้าสุสัญญาว่าเดี๋ยวจะหาบอนที่มันแปลกๆใหม่ๆมาให้ดูอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้วันแค่นี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ กดติดตามด้วยนะคะติ้งติ้งติ้งสวัสดีค่ะ